สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคนครับผม มื้อนี้มาพ้อกันครับผมกับบ่าวนิพลพากินพาเที่ยว ได้ทุเรียนมาอีกแล้วพี่น้อง อันนี้กิโลกรัมละ 180 บาทนะครับ ลูกนี้ลูกกลมๆที่พ่อค้าเรียกให้นะครับ เรียกให้ เรียกให้ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย 5 พูเต็ม มา มาปอกเลย ปอกเป็นซ้ำบ่ มา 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 สุกแล้วล่ะ คิดว่านะ ลุย มา มาดูใกล้ๆนี่ จังหวะผ่านี่ ว่าผ่าเป็นไหม ปอกเป็นไหม มือใหม่เด้อพี่น้อง มือใหม่หัดปอกทุเรียน นี่เป็นทุเรียนหมอนทอง เนื้อสุกเด้อพี่น้อง ใส่เก้าอี้เอา มันต่ำโพด เนื้อสุก เนื้อสุกพร้อมทาน เห็นไหม เบิ่ง เบิ่ง ว้าว โอ้ หวานอยู่ เบิ่งเพีย วางไว้ก่อนนะจ๊ะ ถ้าเนื้อสุกมันจะปอกง่ายเด้อพี่น้อง ไปลองหัดปอกเบิ่งเด้อ บ่าวนิพลก็ลองคือกัน ก็ลองปอกดูคือกัน มาดูนี่ดิ ว้าว โอ้ เบิ่ง เป็นมันๆเลยนี่ อื้อหือ ชึบ บรรยากาศตอนค่ำๆ เบิ่งนี่ ว้าว ไกลไปไหมเนี่ย พอดีใช่ไหม ป๊าด เบิ่งพี่น้อง สวยไหม งามอยู่ พูเหลืองๆเลยพุ้นน่ะ เป็นมัดๆเลย น่ากินมากๆทุกคน เยอะ ชึบ ว้าว แต่ละพู พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวๆ ลูกนี้จักกิโลอะ 4 กิโลบ่ลูกนี้ ชึบ มาเบิ่งลูกนี้ มาเบิ่งใกล้ๆ ตากล้อง หนึ่ง สอง สาม ว้าว อย่า สวย อื้อหือ เนื้อเป็นมัดๆแบบนี้เลยทุกคน กดสต็อปเท่ากับให้หน่อย โอ้โห พี่น้อง ลูกนี้ไหม มาเด้อ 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 พูใหญ่เหลืองๆเลยนะครับ ยั่วๆจ้า เอามุมไหนดี มุมไหนก็สวย มุมไหนก็ยั่ว พุ้นน่ะ ลูกนี้ 4 กิโลนะครับผม 4 กิโลนะครับ
มึงมาจากไหนเว้ย
พ่อค้าลากเลือกให้
บอกเอาอีนี่ออกไป เอาอีนี่ออกไป อ้วนเกิน
ยั่วๆ หมุน โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ไปซื้อมาจากไหน
นี่ มา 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 มาลุยพี่น้อง กินไม่หอมเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นเนื้อแบบสุกพอดีทานนั่นแหละครับ นี่ พูนี่เอานี่ กินเลยนี่ กดภาพนิ่งด้วยนะ หวานไม่มาก จะออกแบบหวานมันอะ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ครับ กลิ่นมันคือบ่มีว่ะ ไม่มีกลิ่นเลยนะทุกคน แซ่บอยู่ ไม่ว่างไกล มันดูเม็ด ไว แซ่บ ผ่าโชว์เม็ดหน่อย ยั่วๆ หน่อยมา ดูดนิ้ว เอาครับ คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้แล้วก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กด Subscribe ด้วยนะผม ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผม ฝาก FC ด้วยครับผม ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับผม กับในการรีวิวทุเรียนนะผม ก็เริ่มสิปอกเป็นแล้วแหละพี่น้อง ไปถ่ายแต่เพิ่นหลายนะครับผม คลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ